สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านหยังแม่
ศรีสว่าง
บ้านศรีสว่างนะครับ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรนะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ พ่อเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมอเตอร์ก็มีปัญหาบ่อยนะครับ ทางร้านบอกว่าเป็นเพราะระบบไฟนะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะครับ ลูกค้าใช้เครื่องไม่ค่อยตรงป๊อกตรงล็อกเท่าไหร่ <laughs> ตรงล็อกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนหน้าแปลนแซม 3ให้เลยเนาะ แล้วก็แต่งข้าวเม็ดสวยให้เลย เดี๋ยวผมจะสอนแม่ศรีครับทีนี้ ครับ เวลาแม่สับตัวนี้นะครับ แม่บ่ต้องสับค่อยเด้อ
อันนี้มันสิไปทางห้ำนี่
ครับ แม่บ่ต้องสับค่อย แม่สับปักเลยนะ สับแฮงเลยนะครับ สับปักเข้าไปเลยครับ รอหน้าแป้นเริ่มโตสักพัก ผมจะเริ่มสับ เวลาเฮาสิขัด เฮาหมุนไปทางขวามือแล้วแม่ หมุนขวามือนี่คือขัด หมุนซ้ายมือคือบ่ขัด แม่นครับ หมุนมาทางขวามือนี่คือเฮาสิขัดให้มันขาวครับ เอาหม่องพอดี หม่องบ่มีกากแม่ ถ้าเกิดว่ามันมีจับแม่ก็หมุนไปทางขวามือเรื่อยๆครับทีละเกลียวทีละเกลียวได้หม่องนักแล้วเฮาล็อกไว้ เอาเล่นมา มันต้องได้คายอยู่ตลอดเลยครับ ถ้าเกิดว่าเฮาเอาไว้หม่องพอดีบ่ได้ สปริงมันสิกด แล้วมันสิเฮ็ดให้สปริงเฮาเสียไว้ พอดีเฮาสีแล้วเฮาคายไว้ คายไว้ แล้วบัดนี้ พอดีเฮาสีเนาะ เฮาปล่อยเข้าลงๆได้ แม่ก็ค่อยๆหมุนเข้าไปทีละเกลียวทีละเกลียวทีละเกลียว ได้หม่องมันสะอาดแล้วล็อกครับ เอาไว้ตายตัวบ่ได้ บ่เกี่ยวครับ มันอยู่ที่เฮาอยู่แล้วครับเนี่ย ข้าวมันสิแข็งบ่แข็ง มันขึ้นอยู่กับตะแกรงตัวที่ข้างในเลยครับ มันบ่ได้เกี่ยวกันกับขัดบ่ขัด อันโรงสีใหญ่นี่ก็มันสิอ่อนงอเฮารู้ว่ามันเป็นหยังครับ มันขัดเลยมันจ่อยเลย เม็ดมันน้อยลงมันก็ต้องอ่อนอยู่เลย อันนี้มันก็เทาะครับ บัดนี้ข้าวมันสิดีบ่ดีมันขึ้นอยู่กับตะแกรงข้างในที่แม่ใส่ ของแม่จอนสีนี่ละหลายหลายปีนี่หัวจะได้เปลี่ยนเทื่อเดียว อันนี้ผมเอามาส่งนะครับ หัวจะได้เปลี่ยนวันใดนี่พร้อม อันเนี้ย หากตอนมันเริ่มทำงานเริ่มโตนะครับ ข้าวมันนี่เริ่มออกมาเม็ดงามด้วย ตรงนี้มันมีหมุนซับแรงไว้ แต่ว่าตัวเก่าของแม่นี่มันสิเดินตรง สปริงมันใหญ่ มันบ่ทันรอบข้างหลังครับ แล้วมันสิกินแกน เนี่ย แฮงสีแฮงเลยนะครับ แฮงสีเม็ดก็สิเริ่มงามขึ้นงามขึ้น อันนี้ถ้าแม่บ่อยากขัด แม่ก็ปล่อยมันไปไกลๆ ถ้าแม่บ่อยากขัด ขัดในมันนะครับ อันนี้เอาขึ้นเอาลงได้ ปล่อยมันไปไกลๆได้
ไปมันตัวลง
ลงไหนครับเนี่ย มันบ่มีหักกันแล้ว มันบ่มีเขาหักกันแล้วเนี่ย เอาหมดแล้วครับเนี่ย ได้ครับพ่อได้ แม่เป็นผู้สีเนาะ ครับครับ มาดูใกล้ๆครับ ข้าวเริ่มเป็นเม็ด สวยขึ้นสวยขึ้นนะครับ เนี่ยครับหน้าแปลนแซม3จบได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ หน้าแปลนตัวนี้ใช้ได้ก็ทุกรุ่นเนี่ย นี่ถ้าเขาเดินลงก็พันมันกัน
เอามัน เรียกหลาย มันก็เลยอยากสียาก
ถ้าเขาเดินลงเร็วเนี่ยมันสิไหลจน เลยเนี่ย
มันเรื่องแล้วหลายมันแก่
มันเป็นกับหน้าแป้นแม่ตัวนั้น ถ้าใช่ที่ผมบอกเนี่ยแม่ปล่อยเป็นเรื่อยๆกำลังไฟดีไรนี่ครับ กำลังไฟไม่ดีไรเลย
เอามันลงพอดีมันมีเพียง มีโรคสีจับ
ครับ
มีโรคสีจับ
ที่ผมขายอยู่บอกครับ ตอนนี้ที่ขายอยู่มี3รุ่นที่ขายดีครับ3รุ่นที่ขายดี อาจจะรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้ รุ่นพัดพันเข่า เนี่ยแต่ไม่ผมจะต้องเอาอันไม่ออกผมเตรียมใจเสร็จเครื่องเนี่ยเลย เนี่ยแม่เพิ่งเขาเดินดู สอบหนึ่งผมให้พวกเดือน15 นาที มอเตอร์มันต่างกันเนี่ย มอเตอร์มันต่างกันที่ต้นนี้มันเป็นน้อย ครับ ข้าวเริ่มเม็ด เม็ดเริ่มโตแล้ว ข้าวหักแม่ก็สิน้อยลงเด้อ ข้าวปลายแทบลง
แม่อยากได้ข้าวปลายอันมีแนวเฮ็ดอันนี้ให้ห่างจักหน่อยบัดนี้
เฮาซื้อใหม่มาเปลี่ยนได้ครับ
แม่นอยู่บัดนี้ พ่อแม่บ่อยากได้หลายปานนั้น อยากได้นิดๆ หน่อยๆ
มันก็เปลี่ยนเป็นแผ่นเลยเลย มันมาเป็นแผ่นจังซี่ครับ แผ่นละ 300
บ่มีแนวเจาะออกบ่
เจาะบ่ เจาะบ่ได้ครับ มันมีน้อย เอ้ย แม่อยากฮ้อนเอาเข้าไปอยู่บ่ ฮ้อนเอาเข้าไป ปล่อยมันตกไป ปล่อยมันตกไปเทิงๆ ครับ แม่อยากฮ้อน ครับ ลูกค้าที่อยู่โซนอุดรนะครับ ผมออกซ่อมถึงบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ช้าหน่อยก็รอนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าส่งมาทำที่ร้าน ก็ช่างคนเดียวครับ ทำไม่ทันจริงๆ ครับ วันนี้ก็ได้ออกมาแล้วก็มาซ่อมให้แม่ด้วยเลยครับ ครับ เรียบร้อย ผมสอนแม่ใช้เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ